ดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันในช่องตามบีมมานะครับเดี๋ยววันนี้ตามไปดูที่แคร่นะครับว่าแม่ ทำอะไรนะครับเห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มาแล้ว ไอ้เรื่อยแม่เต็มเม็ดอัน
ใบเพกา
ทำอะไรแม่วันนี้
วันนี้แม่ที่คั่วใบเพกา
วันนี้แม่คั่ว
ไม่เราเคยเคยกินไหมร้อยมามาเลย
ใบเพก อ๋ออันนี้ใบเพกานะครับ
ปักดินฟ้าใบดินฟ้าหรือว่าใบเพกา
ใบลิ้นฟ้าใบเพกานะครับภาคใต้เรียกใบเพกานะครับแล้วก็มีได้มั้งอะหนอยะคั่วนี่วันนี้
ปิ้งปลาเปรี้ยว
อ๋อมี
ปิ้งปลาเปรี้ยว
คั่วใบเพกาแล้วก็ปิ้งปลาส้มนะครับ
ปิ้งปลาส้ม
อันนี้ทำไรนี่เด็ดก้อนเหรอเด็ดมาทำไรอะ
เด็ดต้ม
อ๋ออันนี้เด็ดนะครับเด็ดใบเพกาแล้วใบลิ้นฟ้ามาต้มก่อนนะครับต้มทำไรอะ
ต้มเลยถึงก็เอาไว้ใบเนี่ยล้างน้ำไม่ดีเดี๋ยวมาคั่ว
มันเพื่อแกต้องต้มมันขมเหรอ
มันข้ม
อ๋อนะครับต้องไปต้มลดความขมนะครับต้มแล้วก็เอาน้ำออกนะครับลดความขมของมันนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้แม่เด็ดใบเพกาก่อนนะครับ ไฟร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ใบเพกาแล้วใบลิ้นฟ้าของเรานะครับ น้ำประมาณนี้นะครับใบเพกานะครับเดี๋ยวรอเดือดนะครับแล้วก็เอาน้ำขมของมันออกนะครับรินน้ำออกนะครับลดความขมนะครับ นี่เป็นปลาส้มของเรานะครับปลาส้มที่แม่จะนำมาปิ้งวันนี้นะครับ
นี่แม่กวนหัวอ้อมก่อน
อันนี้ทำอะไรได้นี่
กวนหัวอ้อมปลาปลานี่ปรุงเลย
อ๋อ แม่ซอยซอยซอยหอมนะครับซอยหอม
ซอยอ้อมปลาอ้อม คนเก่ง เอาไปปิ้งกับปลา
ซอยหอมแล้วก็ปิ้งกับปลานะครับมีได้มั้งมีหอมกับมีหอมแดงเลยก็พริกสดใช่ไหม
มี พริกสดแล้วก็ใบแมงลัก
มีหอมแดงพริกสดแล้วก็ใบแมงลักอยู่ตรงนั้นนะครับ
ล้างแล้วนะนี่
อันนี้ล้างแล้วนะครับน้ำยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ
ไม่ล้างเรียบร้อยเลย
ล้างเรียบร้อยเลยครับอันนี้ปลาส้มของเรานะครับ เป็นวิธีการถนอมอาหารภาคใต้นะครับ
หอมดีแต่ว่าเราใส่ใบแมงลักละปุ้ย
มันออกมันออกจะออกส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวใส่ใบใบแมงลักไปด้วยนะครับใส่ใบแมงลักแล้วก็พริกสดแล้วก็หอมแดงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัวปลามันตัวปลามันมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ
เอาไปปิ้ง เอาไปตั้งไฟเอาไปปิ้งตั้งไฟก็ใบตอง
แล้วก็เอาห่อห่อใบตองไปปิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ให้แม่ห่อให้ดูนะครับอันนี้เอา เอาเครื่องไปโรยนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่เครื่องเลยเลยใช่ไหมใส่นี่เพิ่ม
เออใส่แต่นี่มันหอมๆเนาะ
ให้หอมๆใช่ไหม ปลามันร่อยอยู่แล้วเนาะ
เออใส่มันหอมๆนี่
เดี๋ยวให้แม่ห่อให้ดูนะครับ
โอ้ก็ใบไม้เลยเอ้า ใส่นี่
ห่อห่อโอ้ ห่อกับใบตองเลยนะครับ ห่อทั้งใหญ่นี่เลยเหรอ
อืม
ตัดแต่งนิดนึงครับ ห่อปกติเลยนะครับ
โอ้ปกติ แค่แล้ว
เอาไปตั้งไฟเลยไหม
มันเคยที่ได้ยัง
ไฟได้แล้วครับเดี๋ยวเอาไปดูตอนตั้งไฟนะครับ ห่อแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่ไหม้นะครับ ครับแม่เอามาตั้งให้ดูนะครับ วิธีการปิ้งปลานะครับ เอามาตั้งไว้บนไฟไฟถ่านอ่อนๆแบบนี้เลยนะครับนะครับปลาส้มนะครับที่เราปิ้งนะครับเมื่อกี้กลับด้านเลยนะครับอันนี้ใบตองมันไหม้ปกตินะครับแต่เนื้อข้างในมันไม่ไหม้นะครับเนื้อข้างในมันสุกพอดีนะครับครับผมอันนี้เพกาของเรานะครับ น้ำขมมันออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ต้องตักน้ำออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำอีกสักหนึ่งรอบสองรอบนะครับเพื่อให้ความขมมันลดลงนะครับ ทำได้อยู่นี่
เต็มเครื่องเก่งไอ้นั่นเนี่ย
อ๋ออันนี้แม่ตำเครื่องแกงอะไรอะแกง
เก่งเพกา
แกงคั่วยอดเพกาใช่ไหม
เก่งบัวอยู่เพกาพักลิ้นฟ้าเนี่ย
อ๋อ อันนี้แม่กำลังตำเครื่องนะครับเพื่อไปทำแกงคั่วแกงเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าของเรานะครับที่กำลังลวกอยู่บนไฟนะครับลวกเอาขมมันออกนะครับแล้วก็ ระหว่างรอนะครับแม่ก็มาตำเครื่องก่อนนะครับก็เครื่องแกงคั่วทั่วไปนะครับ
ไปเหมือนเดิม
เราเคยบอกไปหลายคลิปเลยนะครับไปเลยนะครับผม เพกาหรือว่าลิ้นฟ้าของเรานะครับที่ลวกมา นานมากนะครับ ผมอันนี้หลังจากที่ยกมาแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเอามา
เอามาล้างน้ำอีกที
เอามาล้างน้ำอีกทีนะครับ
ล้างน้ำให้สะอาด
ล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็ลดความขมนะครับความเหม็นเขียวของมันด้วยนะครับ
แล้วจึงเอาไปสีกับเครื่อง
เดี๋ยวเอาไปตำรวมกับเครื่องนะครับแล้วก็นำไปคั่วนะครับนี้ หลังจากที่ล้างเลยนะครับแม่ก็เอามาตำรวมกับเครื่องแบบนี้เลยนะครับตำรวมแบบนี้หมดเลย
มันมัน
อ๋อตำรวมกับเครื่องแบบนี้หมดเลยนะครับหลังจากที่เอาไป คนเอาไปโขลกกับเครื่องแกงคั่วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผม เอากระทะมาตั้งไฟนะครับแล้วก็ใส่กะทินะครับกะทินี่ก็เหมือนเดิมนะครับกะทิคั้นเองนะครับทุกคลิปนะครับทุกคลิปในช่องตามบีมมานะครับกะทิต้องคั้นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอกะทิเดือดอีกสักนิดนะครับเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องแกงกับอ่าใบเพกานะครับใบลิ้นฟ้านะครับที่แม่โขลกรวมกันไว้นะครับมาใส่เลยนะครับ ใส่ในน้ำกะทินะครับ แล้วนะครับผมแกงยอดเพกาหรือว่ายอดลิ้นฟ้านะครับสุกแล้วนะครับ ลิ้นฟ้าหรือว่าแกงใบยอดเพกาเสร็จแล้วนะครับทีนี้ปลาเปรี้ยวก็สุกแล้วนะครับเมื่อกี้แม่เอาขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้แม่แกะให้ดูครับผม
น่ากินแบบนี้เลยแบบเปรี้ยว
อืมนี่นะครับปลาส้มนะครับปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวภาคใต้นะครับ เครื่องมันอยู่ข้างใต้นะครับแบบนี้ขอไปเสียงไก่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับผมวันนี้กับข้าวนะครับ มี ปิ้งปลาส้มนะครับ ปิ้งปลาส้มนะครับ ใส่พริกใส่หอมแดงนะครับ ใส่ ใบแมงลักนะครับ แล้วก็มี คั่วยอดเพกาครับ หรือว่าคั่วยอดลิ้นฟ้านะครับคั่วคั่วกะทิคั่วใส่กะทินะครับ เดี๋ยว ให้พ่อกับแม่ลองชิมก่อนนะครับวันนี้
ร่อย มาเลยมากินข้าวเที่ยงกัน
เดี๋ยวผมไปกินข้าวด้วยนะครับทุกคน
ไม่ได้กินดี
มาเลยพี่น้องเอากินข้าวเที่ยง
มากินข้าวเที่ยงกันครับ
ดีปลาดีกล้องน่ากินมากว่างกันเลย
อันนี้ปลาส้มนะครับ ของดีภาคใต้นะครับ น่ากินมากครับ ปลาส้มนะครับ เดี๋ยวผมลองยอดเพกาก่อนนะครับ
ยอดเพกานี่ต่ำยะนะไม่เคยเคยกระยะคั่วกันไม่ต้องตำหลายที
กินกับโคมัวกินกับโคมัว
มันทำยากนะครับ ยอดเพกานี้นะครับ เพราะมันมีความขมอยู่นะครับ
มันทำยาก
ไม่เคยก็ยะคั่วกันต่ำยะ
มันมีความขมแล้วครับ ต้องต้มต้มหลายน้ำนะครับ
ต้องทำได้ที่ ต้องทำได้ทีมั้ย
กินได้ไหมมิม อร่อยนะ
ทำยากพอสมควรครับ มันจะมีความขวาดอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็กินได้ครับ
อร่อย
ไม่ใช่ว่าจุ่มน้ำพริกนะ
เป็นรสชาติของมันนะครับ
นี่เต้าเครื่องโคม
ไม่แน่ใจว่าภาคกลางเรียกลิ้นฟ้าหรือว่าเรียกเรียกเพกาหรือว่าเรียกอะไรนะครับ แต่ที่ผมเคยได้ยินนะครับ มีเรียกลิ้นฟ้ากับเรียกเพกาครับผม
ลิ้นกวาง
ลิ้นก็มันเก่งได้ไหมครับ
เก่งได้
ลิ้นก็เหมือนกันน่า น่าจะมาคั่วได้เหมือนนะ
กระบอกคมกระบอกคมไม่รู้
ควัก
ฟักก็มันนะเดี๋ยวก็เออฟักก็ฟักฟักมัน
ควักกล้องก็ ก็มากินกับส้มตำ
อืม
แต่แม่ไม่ชอบส้มกินกับส้มตำแม่ไม่ชอบฟักก็มันกินก้ม
อืม
ไม่ชอบกินบ่อยเนี่ย
ใบมันต้มมันลวกได้มั้ย
ใบเนี่ยต้มลวกเลยมาคั่วแกงคั่วกินร่อย แต่ถ้าเอาแล้วแต่คนชอบก็ชอบกินกับนมจีนฟักของ กินกับ
ใบนี่กินเหมือนฟักได้ไหมใบไม่ต้องคั่ว
กินได้ได้ผมไม่ กินกับส้มตำ เขาชอบกินนะ ฟักของ แต่ของแม่นี่ไม่คั่วบ่อย เคย เคยไม่เคยกินก็มีต้นก็ไปลองทำเลย กินร่อย
ไปลองทำกันดูได้ครับผม
กินร่อยมากๆ
คั่วเครื่องแกงใต้นะครับ แล้วก็ใส่กะทินะครับ
ปลาเปรี้ยวนี่ก็ร่อย
แต่สำหรับผมผมชอบปลาเปรี้ยวนะครับ ปลาเปรี้ยวมันเป็น
เปรี้ยว
มันเหมือนกินแบบรสชาติเหมือนแหนมครับ แต่มันเป็นปลาครับ
อืม
อืม
นี่ก็ร่อยเลยคนโจ๊กนี่
เหมือนแหนมแต่มันเป็นปลานะครับ
รสชาติมันแน่มกินร่อย
เปรี้ยวๆนะครับ
เปรี้ยว
วิธีทำน่าจะคล้ายๆกับแหนมนะครับ
นี่แหละคนโจ๊ก
ใครอยากชมวิธีการทำปลาเปรี้ยวปลาส้มนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวมีปลาจะทำให้ดูครับ มันทำไม่ยากใช่ไหม
ไม่อยาก
เก็บได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ
รอตรง
กินร่อย
เก็บได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ กินอร่อยด้วยครับ
กินร่อยแกงยอดเพกานี่ก็กินร่อยปลาเปรี้ยวก็กินร่อย
มันก็เหมือนแหนมนะมันก็
อืม ร่อยกัน
รสชาติเปรี้ยวๆเหมือนแหนมเหมือนแหนมครับรสชาติ
ไม่ค่อยชอบ
อืม เลยคุณโย
ไม่ไม่ชอบกินผัก
ไม่ได้พักเลย
ปลานี่มันทำมาได้มันทำได้หลายอย่างใช่ไหมปลา
อืม
ปลาที่มามันทำปลาเปรี้ยววันนี้ทำได้หลายอย่างใช่ไหม
ทำปลาเค็มก็ได้
ปลาได้ไม่ไม่ได้ได้หลายปลาใช่ไหมปลาหลายชนิดใช่ไหม
โอ้ได้หลายชนิด ปลาน้ำจืดทำได้ทุกปลา
อืม ปลาน้ำจืดนะครับทำได้หมดเลยนะครับปลาส้มแบบนี้นะครับ
ถ้าตัวใหญ่ๆก็อร่อย
อืม
ใหญ่ๆแบบนี้อร่อย ถ้าตัวเล็กๆอืม
ตัวใหญ่ๆจะอร่อยนะครับเนื้อมันจะ
มันไม่มัน
แน่นๆนะครับมัน
ตัวเล็กๆ
บักเอามา
อืม
แค่นี้
ไม่เอา ไม่ไม่ไม่กิน
ไม่เกรงใจ
เดี๋ยวให้แม่กับพ่อชิมมันอีกสักนิดนะครับผมมาดูกล้องนะครับ
เกรงใจ
ถ่ายเองนะครับถ่ายถ่ายเองตัดเองนะครับ
กินได้ไม่ต้องจิ้มร่อยเลย
สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับผมต่างจังหวัดนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
บ้านเรานี่ร้อนแรงนะแต่บ้าน
สุราษฎร์บ้านผมร้อนมากครับผม
ร้อนกินปลาหมดไปสองโล
นี่แหละ
ฟังแกงคลุกอ่ะ
นี่แหละต่างจังหวัด
ตู้นี่
เราอยู่ในเมืองที่ เข้ามา
ครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ